โอ้สวัสดีครับ อยู่กับผมมิสเตอร์ยอยสตักนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Mirror Edge ผมจะมาเล่นใหม่ให้ดูนะครับ นี่ก็คือผมลองเล่นไปนิดนึง อ่ะนะ จะมาเริ่มกันที่ tutorial เลยนะ ผมจะอัดแค่ tutorial แล้วก็ค่อยๆไปทีละ mission นะ ถ้ามีเสียงรบกวนจากบ้านผมก็ ขอโทษด้วยนะครับ Yes เล่นใหม่ เล่นใหม่ โอ้ย ช่วงนี้ฝนก็ตกนะ ดูฝนด้วย
Once the city used to pulse with energy.
ระวังเป็นหวัดกันนะครับ
Dirty and dangerous, but alive and wonderful.
ถ้ากระตุกไงก็ขอโทษด้วย
Now, it's something else. The changes came slowly at first. Most didn't realize, or didn't care, and accepted them. They chose a comfortable life.
โอ้ย
Some didn't.
ผมอาจจะ เงียบหน่อยนะครับเพราะว่า
And those who refused to conform were pushed to the sidelines.
เป็นหวัดด้วยก็ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยนะ
Criminalized. They became our clients. We call ourselves runners.
โอ้เย่ วิ่ง
We exist on the edge, between the gloss and the reality.
วัด วิ่งไปหนู
The mirror's edge. We keep out of trouble, out of sight,
สไปเดอร์แมน ไม่ใช่ละ
and the cops don't bother us.
โอ้เทพ มันจะ
Runners see the city in a different way.
โอ้ run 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 โจ
We see the flow.
วิ่ง
Rooftops become pathways and conduits,
วิ่ง วิ่ง
possibilities,
อาจจะ
and routes of escape.
โอ้เย่
The flow is what keeps us running, keeps us alive.
วิ่ง เย่หยุด ที่ไหน แล้วก็เข้า tutorial จะ
Training time, Faith. Yeah, I know you hate it, but that fall took you out of commission for a while.
เย่ มาแล้ว
And now you're back, you gotta keep sharp, especially in this city.
ตึด
Check out these new training grounds.
ตึด ตึด
Pretty slick, huh? Celeste's on runaround duty, so get to her and just go with the flow, okay?
จะกด spacebar กันการกระโดด shift เป็นการนั่ง tab เป็นการดูว่าทำภารกิจอะไร อ๋อ โชว์โอ้โชว์เทพ อ๋อ วิ่งไป ไอ้โก้ What the fuck ไอ้จะ เอาไหม อ๋อ เอวิ่ง โอ้ โอ้จูด โอ้เทพเทพ ไอ้จ่อ
There she is. Get after her.
โอ้โจ โอ้เทพเทพเทพ ใครวะเนี่ย เสื้อสวยนี่นี่
Hi, Faith. Welcome back. Didn't think we'd be seeing you so soon.
เสื้อ สวยนี่หว่า โอ้โหโดดแม่งวิ่งผิวเลยโย่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ลุยเราทำได้เว้ย ครับ เราข้ามตรงนี้ <laughs> What โอ้ยอะไรวะ โอ้โหเกลียดตรงนี้จัง มันเล่นยากเข้าใจไหม What the fuck แม่งอาจจะเสียเวลาอยู่แค่ตรงนี้เนี่ย โอ้เย่โอ้โหวันนี้ทำได้ โอ้เย่ โอ้ โอ้เย่ โอ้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 จะโอ้โอ้ ขอโทษนะครับเมื่อกี้นั้นอยู่ดี คลิปแม่งก็ตัดเองอ่ะ มันตัดเอง โอ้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 โอเค หายกระตุกละ ถ้ากระตุกก็ขอโทษประทานโทษด้วยนะ โอ้ย เอ้ยมันทำได้เราก็ต้องทำได้เราเฟ้ย จงลุกโชนขึ้น จงลุกโชนเฟรมไคเซอร์ อาจจะ What the fuck โอ้ย โอ้ย ใครจะไม่ยอมแพ้ เราก็ต้องทำได้วะ พูด Wait what the fuck อะไรวะ โจ โจ โอ้ no ไม่อยากดูแล้ว ไม่ข้าไม่อยากดูแกกระโดด เอ้ยโจ เออแหละ เอ้ย จะติดอยู่ตรงนี้นานแค่ไหนเนี่ย โอ้เอ้ยจะ what the fuck โอ้ จงรวบรวมสมาธิ โอ้เย่ทำได้แล้วโอ้เย่โอ้เย่ทำได้แล้ว เออ โอ้ย ไอ้เจ้า What the fuck โอ้ โอ้ เย่โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ โอ้โอ้ข้าผ่านมันได้แล้วนะ โอ้โอ้ไม่โหดโหด สเต็ปอ๋อเป็นสเต็ปใช่ไหมมันต้องเป็นสเต็ป แม่งเป็นสเต็ป อือหือสเต็ป เฮ้ยมันทำได้แล้วมันทำได้วะเฮ้ยเจ้า What the fuck โอ้โห No ไม่อยากรู้ ไม่อยากรู้ What the fuck อะไรปะ เอ้ยเออจะโอ้เย่ ก็ใช้ได้อยู่อ่ะ อ๋อ โอ้ โอ้เย่ โอ้วิวสวยนะเนี่ย แล้วก็เป็นเมือง แม่งมีหลายสีมาก โอ้โหวิว อยากเป็นคนไทยบินได้ไม่ใช่แหละ โอ้เย่ แกมันไม่ใช่คน แกเป็นไซบอร์กใช่ไหม โอ้จะ โอ้โอ้เย่ โอ้ วิ่งไปปึ๊บ What the fuck โอ้ยโอ้เท่เท่ ใช้ได้อยู่อะนะโอ้โอ้โอ้จะโอ้ โอ้ย เอ๊ะนี่สไลด์ ว่าไหน
Merc wants me to run you through some sparring.
จะบวกกันเหรอ เจ้า
Okay, come on.
เอ้ย จะเอาเหรอนี่ จะเอาเหรอเออ เอ้ยถีบมัน อืม เออถีบแม่ง
All right, Faith.
โอ้ยเอ้ยเล่นปืนเหรอโกงนี่หว่าเล่นปืนอะ เล่นปืนเหรอ ฮะ เล่นปืนเหรอ ยิงแม่ง <laughs> โอ้เล่นปืนเหรอ อืม ฮ่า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  ป้าบป้าบ โอ้โห Splinter Cell อ๋อ เล่นมากไปเลย โอ้ เอา ทิ้งไป
Remember what I taught you, Faith.
ไอ้เจ๊
Isolate them. Fight them one at a time if you gotta fight.
แหละ เอ้ย เดี๋ยวนะฉันเมฆกว่า อ๋อปุ๊บหลบนี่ ไอโชว์ปูบตบหัว ตบเกณฑ์แตก โอ้
Okay, that's enough training, ladies. Gotta get to the real thing. Drake's got a job for yourself, so check in with him. Faith, let me know when you're ready to get going.
See you later, Faith.
เอาละครับก็จบไปสำหรับ tutorial นะครับ โอ้ย ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เนื่องจากเวลาตอน render นั้นมันโคตรนานนะครับ Goodbye สวัสดี Goodbye สวัสดี เจอไป